สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องการทำเกษตรในยุคที่แบบว่าต้นทุนมันสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ โดยเฉพาะการปลูกข้าวโพดค่ะ มีเคสเกษตรกรท่านหนึ่งที่น่าสนใจมาก เขาลองวิธีที่อาจจะสวนทางกับที่เราคุ้นเคยกัน คือปลูกข้าวโพดแบบไม่ไถดินเลย
ครับ ไม่ไถดินเลย
ใช่ค่ะ ปกติเราก็จะคิดว่า เฮ้ย ต้องไถก่อนสิ ต้องพรวนดินก่อนปลูกอะไรแบบนี้ตลอด
ครับ เป็นความเชื่อหรือว่าเป็นสิ่งที่เราปฏิบัติกันมานานนะครับ
แต่ข้อมูลที่เรามีเนี่ยเขาบอกว่าไม่ต้องทำแบบนั้นก็ได้ แล้วผลลัพธ์ที่ออกมาก็ดีมากๆด้วยค่ะ ดีแบบไม่น่าเชื่อเลย
อือหือ
คำถามสำคัญเลยค่ะวันนี้คือ เอ๊ะ วิธีนี้เนี่ยมันทำได้จริงหรอคะ แล้วที่ว่าช่วยลดต้นทุนเพิ่มกำไรเนี่ยมันเป็นไปได้จริงแค่ไหนกัน
ครับ ก็น่าสนใจมากครับ
จากข้อมูลที่ได้มานะคะ เกษตรกรท่านนี้เขาทำมา 3 ปีแล้วค่ะ ไม่ได้ไถปรับหน้าดินเลย
3 ปีเลยนะครับ
ใช่ค่ะ คือพอเกี่ยวข้าวนาปีเสร็จปุ๊บ ก็แค่ตัดตอฟางให้สั้นลงหน่อย แล้วก็ฉีดยาคุมหญ้าทิ้งไว้ประมาณ 7 วัน
ครับผม รอให้ยาออกฤทธิ์
ค่ะ แล้วพอครบ 7 วันก็คือเอาเครื่องหยอดเมล็ดข้าวโพดตามร่องได้เลย ไม่ต้องมีไถเปิดหน้าดินอะไรก่อนเลยค่ะ
อ๋อ คือข้ามขั้นตอนการไถไปเลย
ข้ามไปเลยค่ะ แล้วพอเรื่องการดูแลนะคะ พอข้าวโพดขึ้นมาสักประมาณ 3 ใบ เขาก็จะเริ่มใส่ปุ๋ย
ครับ ช่วงเริ่มโตพอดี
ค่ะ เป็นสูตรยูเรียผสมกับ 16 20 0 เขาบอกว่าช่วยเร่งให้โตไวใบเขียวดี
อ่าฮะ สูตรมาตรฐานที่เร่งต้นเร่งใบ
แล้วที่น่าสนใจมากๆ คือเขาบอกว่าเหมือนหญ้ามันโตไม่ทันข้าวโพดนะคะ ปัญหาเรื่องวัชพืชก็เลยแบบว่าลดลงไปเยอะพอสมควรเลย
จุดนี้เป็นประเด็นสำคัญเลยครับ คือประโยชน์ข้อแรกที่เห็นชัดๆ เลยเนี่ย ก็คือเรื่องการลดต้นทุน
ค่ะ ลดต้นทุน
ครับ เพราะว่าค่าไถ ค่าแรง ค่ารถไถ ค่าน้ำมันต่างๆ เนี่ย มันเป็นต้นทุนก้อนใหญ่เหมือนกันนะสำหรับการทำเกษตรแบบเดิม
จริงค่ะ เฉพาะค่าไถนี่ก็หลายบาทแล้ว
ๆ พอเราตัดตรงนี้ออกไปได้เนี่ยต้นทุนมันก็หายไปส่วนหนึ่งทันทีเลยครับ
อ๋อ เรียกว่าเห็นผลเรื่องตัวเงินทันทีเลย แล้วนอกเหนือจากเรื่องเงินเงินทองทองแล้วคะ มีประโยชน์ด้านอื่นอีกไหมคะ อย่างเรื่องดินเรื่องผลผลิตอะไรแบบเนี้ย
มีแน่นอนครับ เรื่องสำคัญมากๆเลยคือการทนแล้ง
ทนแล้ง
ครับ พอเราไม่ไถดินเนี่ย ดินมันไม่ถูกรบกวน โครงสร้างตามธรรมชาติของดิน มันจะค่อยๆฟื้นตัวดีขึ้น
อ๋อ
ครับ มันเหมือนมีช่องว่าง มีอินทรียวัตถุตามธรรมชาติที่สะสมอยู่ มันก็จะช่วยเก็บความชื้นได้ดีกว่าดินที่โดนไถพรวนอยู่ตลอดเวลา
เข้าใจแล้วค่ะ คือดินมันโปร่งขึ้น เก็บน้ำได้ดีขึ้น
ใช่ครับ ซึ่งอันนี้สำคัญมากในภาวะที่อากาศมันแปรปรวน ฝนทิ้งช่วง หรือว่าแล้งนานๆ แบบเนี้ยครับ
ค่ะ แล้วเรื่องโครงสร้างดินที่ดีนี่ มันส่งผลต่อผลผลิตด้วยไหมคะ
ส่งผลโดยตรงเลยครับ จากข้อมูลที่เรามีเนี่ย พบว่าพอโครงสร้างดินดี ดินไม่แน่นทึบเกินไป รากข้าวโพดก็จะแข็งแรง ชอนชัยหาอาหารหาน้ำได้ลึกกว่า
อ๋อ รากเดินดี
ครับ รากเดินดีก็ส่งผลให้น้ำหนักฝักดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย เมื่อเทียบกับการปลูกแบบไถ
โห ดีจังเลยค่ะ
แล้วก็มีประโยชน์อีกอย่างคือช่วยอนุรักษ์หน้าดินด้วยนะครับ โดยเฉพาะถ้าเป็นพื้นที่ที่มีความลาดชันหน่อย เชิงเขาอะไรแบบนี้ การไม่ไถเนี่ยช่วยลดการชะล้างพังทลายของดินได้ดีมากครับ
สุดยอดเลยค่ะ คือได้ทั้งลดต้นทุน ดินดีขึ้น ผลผลิตดีขึ้น แถมยังช่วยรักษาดินอีก
ครับผมครบเลย
ทีนี้กลับมาเรื่องปุ๋ยที่เกษตรกรท่านนี้เขาเน้นใส่ตอน 3 ใบแรกนะคะ สูตรยูเรียผสม 16 20 0 อันนี้ถือเป็นหัวใจสำคัญของการปลูกแบบไม่ไถด้วยไหมคะ
การให้ปุ๋ยถูกจังหวะถือว่าสำคัญมากครับ ไม่ว่าจะปลูกแบบไหนก็ตาม ช่วง 3-5 ใบแรกเนี่ย เป็นช่วงที่ข้าวโพดต้องการธาตุอาหารมากๆ เพื่อสร้างการเติบโต สร้างลำต้น สร้างใบให้สมบูรณ์
ค่ะ
แต่ทีนี้ก็ต้องบอกว่าวิธีไม่ไถดินเนี่ย มันก็อาจจะไม่ใช่คำตอบสำหรับทุกพื้นที่ทุกสภาพดินเสมอไปนะครับ
เอ้า เหรอคะ มีข้อจำกัดด้วยเหรอ
ครับ อาจจะมีข้อจำกัดบ้าง โดยเฉพาะถ้าไปเจอสภาพดินที่เป็นดินเหนียวจัดๆนะครับ
ดินเหนียวจัดๆที่มันอุ้มน้ำมาก
ใช่ครับ ดินที่อุ้มน้ำมากๆ พอเข้าหน้าฝน ฝนตกหนักๆเนี่ย ดินมันอาจจะแน่นเกินไป การระบายน้ำไม่ดี อากาศถ่ายเทลงไปในดินไม่สะดวก
ๆ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นคะ
รากข้าวโพดอาจจะมีปัญหาได้ครับ รากอาจจะไม่เดิน หรือเกิดโรครากเน่าได้ง่ายเพราะขาดอากาศหายใจ
อ๋อ หมายความว่าถ้าเป็นดินเหนียวมากๆในหน้าฝนเนี่ย การไม่ไถเลยก็อาจจะเสี่ยงเหมือนกัน
อาจจะเป็นอย่างนั้นครับ ในบางสถานการณ์ของดินเหนียวจัด และมีการระบายน้ำที่ไม่ดีจริงๆเนี่ยการไถเปิดหน้าดินแบบเบาๆสักหน่อย อาจจะยังจำเป็นอยู่
ไถเบาๆ คือยังไงคะ
คือไม่ใช่การไถพรวนเต็มรูปแบบเหมือนเดิมนะครับ แต่อาจจะแค่ไถเพื่อเปิดผิวหน้าดินนิดหน่อย ช่วยให้น้ำซึมลงได้ดีขึ้น หรือช่วยให้อากาศถ่ายเทลงไปถึงรากได้บ้าง
อ๋อ เป็นการปรับให้เข้ากับหน้างาน
ถูกต้องครับ คือต้องสังเกตพื้นที่สภาพดินของเราเป็นหลัก แล้วก็ปรับเปลี่ยนวิธีการให้มันเหมาะสมที่สุดครับ ไม่ใช่ว่ายึดติดว่าต้องไม่ไถเท่านั้น
เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าถึงแม้จะใช้วิธีไม่ไถดิน ซึ่งมีข้อดีเยอะมาก แต่ปัจจัยพื้นฐานอื่น ๆ ในการปลูกข้าวโพดให้ได้กำไรเนี่ย ก็ยังต้องทำให้ดีเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ปัจจัยพื้นฐานอื่นๆ ยังไงก็ทิ้งไม่ได้
อย่างเช่น การเลือกพันธุ์ข้าวโพดให้ดี ให้เหมาะกับดิน เหมาะกับฤดูที่เราปลูก
ครับ อันนี้สำคัญมาก
แล้วก็เรื่องการคุมหญ้าตั้งแต่เนิ่นๆ อย่างที่เขาทำคือใช้ยาคุมตั้งแต่แรกเลย
ใช่ครับ การคุมวัชพืชช่วงแรกสำคัญมาก เพราะถ้าหญ้าคลุมเนี่ยข้าวโพดจะโตสู้ไม่ได้
ค่ะ แล้วก็การใส่ปุ๋ยให้ถูกเวลาถูกสูตรถูกปริมาณ โดยเฉพาะช่วง 3-5 ใบแรกที่ว่าสำคัญมาก
ครับผม เรื่องปุ๋ยนี่หัวใจเลย
การดูแลป้องกันเรื่องแมลงศัตรูพืชต่างๆ ก็คงต้องทำตามปกติ
แน่นอนครับศัตรูพืชมีอยู่แล้ว
และอีกเรื่องที่สำคัญมากๆเลยก็คือ การวางแผนการขาย การหาตลาดรองรับไว้ล่วงหน้า อันนี้ก็จำเป็นมากๆเลยนะคะ
จำเป็นอย่างยิ่งครับ ไม่ว่าเราจะปลูกได้ดีแค่ไหน แต่ถ้าไม่มีที่ขายหรือขายได้ราคา มันก็ไม่มีกำไรอยู่ดีครับ ต้องวางแผนเรื่องตลาดควบคู่กันไปด้วย เช่น หาโรงงานอาหารสัตว์ หรือโรงงานน้ำตาลที่รับซื้อไว้ก่อน
ค่ะ
ดังนั้นถ้าเราจัดการองค์ประกอบพื้นฐานเหล่านี้ได้ดีทั้งหมดนะครับ การปลูกข้าวโพดแบบไม่ไถดินเนี่ย ก็ถือว่าพิสูจน์แล้วว่าไม่ใช่แค่ทำได้นะครับ แต่สามารถทำแล้วได้ผลดีจริงๆ
ค่ะ
โดยเฉพาะเมื่อเราพิจารณาถึงต้นทุนที่ลดลงไปได้ชัดเจน กับผลผลิตที่อาจจะดีขึ้นด้วยในหลาย ๆ กรณี มันก็ทำให้มีโอกาสได้กำไรสูงขึ้นกว่าวิธีเดิม ๆ ครับ
สรุปได้ชัดเจนเลยค่ะว่า การปลูกข้าวโพดแบบไม่ไถดินเนี่ยเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลย แล้วก็มีตัวอย่างที่พิสูจน์แล้วว่าทำได้จริง ช่วยเกษตรกรลดต้นทุนได้จริง
ครับ
ก็อาจจะเป็นแนวทางใหม่ๆ ให้กับเกษตรกรที่กำลังมองหาวิธีทำเกษตรแบบใหม่ๆ ที่อาจจะท้าทายความเชื่อเดิมๆ เพื่อสู้กับภาวะต้นทุนสูงในปัจจุบันนี้นะคะ
ใช่เลยครับ แล้วผมคิดว่าความสำเร็จของเคสข้าวโพดไม่ไถดินตรงนี้เนี่ย มันก็น่าจะจุดประกายให้เราลองคิดต่อยอดไปได้อีกนะครับ
คิดต่อยังไงคะ
คือลองตั้งคำถามดูว่า เอ๊ะ แล้วมันมีพืชชนิดอื่นอีกไหม หรือว่ามีระบบการทำฟาร์มแบบอื่น ๆ อีกบ้าง ที่อาจจะได้ประโยชน์จากการที่เราลองมาทบทวนความจำเป็นของการไถพรวนดินที่เราทำกันมานานแสนนาน
อ๋อ น่าคิดมากค่ะ
ครับ โดยเฉพาะเมื่อเรามองในมุมของการดูแลสุขภาพดินในระยะยาว แล้วก็เรื่องของการใช้น้ำอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งสองเรื่องนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญมากขึ้นทุกวันจริง ๆ ครับสำหรับการเกษตรในอนาคต